คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับสินเชื่อ อันนี้เนี่ยตอนนี้สินเชื่อเนี่ยปรากฏว่าเขาดูไปถึงการชำระคืนหรือว่าเขาเรียกว่าศักยภาพในการชำระคืนต่อไปนะคะจะดูถึงเรื่องของการจ่ายค่าน้ำ
ครับ
ค่าไฟรวมไปถึงค่าโทรศัพท์แล้วนะ
อืม
ว่าสามารถที่จะปล่อยสินเชื่อได้ขนาดไหนนะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะได้รับฟังความคิดเห็นนะคะในเรื่องของเกณฑ์การตัดสินใจหรือว่าการให้สินเชื่อใหม่ โดยจะใช้ข้อมูลค่ะจากประวัติของการจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ มาประกอบการตัดสินใจยื่นขอสินเชื่อด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการเปิดเผยค่ะว่า จากที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้เปิดรับฟังความคิดเห็น ต่อแนวนโยบายเปิดกว้าง ให้ใช้ประโยชน์จากข้อมูลตามสิทธิของผู้ใช้บริการในภาคการเงิน ในช่วงระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 31 ธันวาคมปีที่ผ่านมา เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ แล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าถึงการบริการการเงินได้ดีมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะจะมีการเพิ่มโอกาสค่ะ ให้กับคนที่ไม่มีรายได้ประจำไม่มีประวัติทางการเงิน เข้าถึงสินเชื่อได้ ซึ่งหลายภาคส่วนนะคะก็มีการเห็นชอบกับหลักการและก็เป้าหมายดังกล่าว ทั้งนี้เองค่ะส่วนใหญ่นะคะเห็นว่าการนำข้อมูลไปใช้ให้เป็นประโยชน์เนี่ยจะได้รับประโยชน์มากกว่า โดยข้อมูลจากผู้ใช้บริการสามารถที่จะใช้สิทธิส่งข้อมูลระหว่างผู้ให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสมัครการใช้บริการสินเชื่อ หรือว่าพฤติกรรมการชำระหนี้ของผู้ที่ขอสินเชื่อ จะได้เป็นประโยชน์มากขึ้น รวมไปถึงข้อมูลพฤติกรรมอย่างเช่น ประวัติการจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าบริการมือถือ หากมีข้อมูลยอดหนี้ของผู้ใช้บริการ จะทำให้เห็นมองถึงสภาพของสถานะการเงินของผู้ใช้บริการได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นค่ะ
โดยคาดว่าครึ่งหลังของปีนี้นะครับจะเริ่มเชื่อมต่อรับส่งข้อมูล เปิดใช้ประโยชน์ข้อมูลดังกล่าวได้นะครับซึ่งมีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล PDPA ให้สิทธิ์ส่งข้อมูลส่วนบุคคลให้กับคนอื่นได้ รองรับอยู่ด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยในช่วง เริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นการเปิดใช้ข้อมูลที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยกำกับดูแลนั่นก็คือข้อมูลเงินฝากนำร่องไปก่อน เริ่มจากแบงก์ก่อนขยายไปยังนอนแบงก์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มเติมข้อมูลด้านการชำระเงินแล้วก็บัตรเครดิต อีกทั้งระยะข้างหน้านะครับก็จะมีการเพิ่มเติมใช้ข้อมูลการเงินในส่วนอื่นๆ ยกตัวอย่างครับคุณผู้ชม ประกันหน่วยลงทุนแล้วก็กองทุน ซึ่งขณะนี้นะครับอยู่ระหว่างการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยแหละครับ